จะแหย่กันไปแหย่กันมาอะไรเงี้ย แล้วพอแหย่กันมากๆก็โกรธกันจริงอ่า
อ่า
พอโกรธจริงก็มาฟ้อง
เออ
จริงๆก็เป็นทั้งสามคนแหละคำว่าพี่น้องอะเป็นทุกบ้านบางทีเรายังเอ็ดไม่เสร็จเลย
ทำไง
ไปเล่นกันต่อละ รักกันเสร็จแล้วสักพักก็เล่นแรงขึ้นแรงขึ้นก็
เล่นกัน
อ่ะก็กลับมาอีกก็กลับมา
ตีกันใหม่ใช่
เออ
อีก
ก็เป็นลูปอย่างเงี้ย
เลิศ
คนนี้มาฟ้องเราก็จะบอกว่าเออเขาไม่น่ารักเขาแบบเขากวนเธอเธอก็เธอก็ไม่ต้องไปเล่นกับเขาสิ
ก็ไม่ต้องไปเล่น
ก็แบบเราก็ไปเล่น แล้วก็ทะเลาะกัน
<laughs>
แม่คะวันนี้ค่ะ พารับงานพรีเซนเตอร์อีกแล้วค่ะสำหรับเจเกลของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็
เป็นไงบ้างคะดาราสาว
ดาราสาวก็โอเคค่ะ วันนี้เวลางานก็เป็นใจค่ะ เป็นช่วงที่แบบพีคที่สุดแล้ว
พี่พี่ยังไงพี่ชม
พี่ยังไงคะพี่ พีคแบบว่ากำกำลัง
โอ้ย แบตมาเต็มไหมคะ
กำลัง alert เหรอ
กำลังเต็มหรือกำลังหมด
ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายของแบตแบบก้อนแรกของวันอะไรเงี้ยค่ะ
ก่อนเติมเหรอ
ก่อนก่อนเดี๋ยวต้องไปเติมนมก่อนเติมนอนใช่ค่ะ แต่ว่าก็จะ แต่เขาก็สนุกค่ะสนุกค่ะ
ค่ะ
วันนี้ได้ได้ตามบีฟอยู่นะคะแม่
โอเคอยู่ได้ตามบีฟอยู่เพราะว่าจริงๆก็เหมือนออกงานบ่อยๆก็ organizer ก็จะเริ่มรู้ทางแล้วว่าเอ่อต้องมีอะไรหลอกล่อให้น้องแบบว่า คือถ้าจะให้มานั่งเฉยๆเนาะมันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะเด็กเล็กค่ะ
แต่เมื่อกี้พูดครบเลยนะคะ แบบว่าอูได้ใจเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ได้แอคซงแอคซ่า
ใช่ค่ะพูดครบ
ผู้บริหารยกเหมือนรู้สคริปต์ทุกอย่างเป๊ะเลยใช่ไหมครับแม่พี่ชม
<laughs>
ก็จริงๆก็เหมือนเขาเอ่อท่องมาตั้งแต่ตอนถ่าย ที วี ซี แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันนี้ก็ก่อนงานก็อาจจะเตือนเขานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแบบย้ำหน่อยว่าจะ
ย้ำนิดนึงย้ำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ในวันนี้เป็นไงที่แบบว่าลูกค้าทยอยแบบอุ้ยกระหน่ำ summer sale มากคุณแม่
อ๋อ
เออ
เออ
เออฮัลโหล
บ๊ายบายพี่ๆเลยบ๊ายบายพี่ๆหน่อย
เออ เนี่ย
ค่ะ
นี่นี่สามขวบครึ่งเนาะพี่ชม
อะไรอย่างนี้
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่เอ็นดูแล้วก็เมตตาน้องเนาะค่ะแต่ยังได้อีกค่ะ
ค่ะ
ยัง
ยังได้
<laughs>
ยังเหลือตรงอะไรบ้าง
ยังเหลือส่วนไหนบ้างครับ
คุณแม่
คะ
แม่
คุณแม่ยืนยันว่า
ตอนนี้เหลืออะไรบ้างครับพี่
ก็ยังเหลือหลายหมวดอยู่นะยังได้อยู่ได้อยู่ค่ะ
เออ
มันต้องมีหมวดไหนที่แบบว่าเฉพาะสำหรับเกลหรือสำหรับแม่หรือแพ็คคู่ดีแม่
แต่ขนมอะไรอย่างงี้เต็มแล้วเนาะแม่เนาะ
เออฉันว่าก็ก็ว่ากันไป
ค่ะ
ตามความเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดูเป็นตัวตัวๆไปเนาะแม่
ใช่
แต่แต่ช่วงนี้แบบน้องไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราจัดสรรเวลายังไงแม่บ้าง
พี่ชม
ก็ส่วนมากจะพยายามให้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ละค่ะเออเพราะว่าเออนอกจากว่ามันแบบเออมันไม่ลงตัวจริงๆอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเป็นวันธรรมดาเนาะแต่ว่าจะพยายามไม่แบบจะไม่มีแบบไปเรียนก่อนแล้วก็มารับงานต่ออะไรอย่างเงี้ยคือเขาเขาไม่ไหว
ค่ะ ค่ะ
กลัวแบบไม่เต็ม
ค่ะ ด้วยแล้วมันก็มันก็มากไปอ่ะสำหรับสำหรับน้องอะไรเงี้ยค่ะก็ก็พยายามจัดสรรเวลากันไปอินพอไว้ไป
ค่ะแสดงว่าแม่ชมทดลองแล้วว่าพอไปเรียนแล้วมารับงานต่อมันไม่ไหว
อ๋อไม่ได้ทดลองหรอกแต่ว่าเราก็รู้อ่ะเราก็รู้แล้วก็คิดว่ามันเป็นความเครียดเกินไปสำหรับเด็กอย่างเงี้ยค่ะก็จะพยายามจะพยายามแล้วก็จะพยายามไม่ได้ให้วันมันแบบเหมือน
ค่ะ เออ
ติดกันมากเออแต่ว่าบางทีมันก็โดนนะที่แบบว่าเป็นวันติดติดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะก็จะรู้แหละว่ามันอาจจะจะโหลดไปนิดนึงก็จะพยายาม
อืม อย่างนี้ถ้าแบบ
จัดสรร
อย่างนี้ถ้าแบบในอนาคตถ้าแบบน้องเรียนเต็มตัวมากขึ้นอย่างนี้มันจะรับงานน้อยลงไหมครับ
เออชมว่ายังไม่ได้อยากจะตั้งแง่อะไรอย่างนั้นนะเพราะว่าคือเขาโตขึ้นก็เขาก็มีเด็กก็จะมีช่วงเวลาของเขาอะชมว่าดูไปตาม อย่างที่บอกอะ improvise ไป
อืม
ดูดูตัวเขาดูการตอบรับของคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะก็
เออ
อ่า
คือเราก็ไม่ได้อยากจะพูดว่าเอ้ยเดี๋ยวซีเรียสขึ้นแล้วไม่รับแล้วจ้าแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ต้องดูก่อนว่าเออแล้วคนยังยัง welcome น้องยังอะไรอย่างเงี้ยอยู่หรือเปล่าก็ก็เนาะ improvise ไปค่ะ
กล้ากล้าปล่อยให้รับพรีเซนเตอร์เดี่ยวอย่างชม
ใช่
เออจริงๆได้อะค่ะแต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดเรื่องเวลาที่มาอยู่บนเวทีแค่เนี้ยแหละค่ะเออก็เอ่อก็ยังไงก็คือต้องต้องมีแม่ใช่
มางาน อ่า
ต้องต้องมีแม่ก็ก็แค่นั้นแต่ว่าบางทีก็บางงานที่เขาแบบอยากได้น้องจริงๆเขาไม่ได้อยากได้เราอย่างเงี้ย
<laughs> เออทำเออมันจะ
เออ
เราก็ทำ
ทำยังไงพี่ชม
มันมีมันมีไหม
เราเราเราฐานะเป็นพี่เลี้ยง
เราก็ไม่เราก็ เออเราก็คือเราก็ต้องก็ไม่อยากจะตัดโอกาสเขาถูกไหมคะ
เออเออ
เออ
อะไรเงี้ยก็คือดูเป็นเคสเคสไปแต่ว่าเอ่ออย่างที่บอกคือยังไงถ้าแบบลักษณะงานอย่างเงี้ยก็คือยังไงก็ต้องแม่ก็ต้องมาด้วย
ค่ะ
แม่มาด้วย
อย่างเงี้ยมาอีเวนต์มาอะไรเงี้ยแม่ก็ต้องมาด้วยแล้วก็ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่เขาทำคนเดียวแต่เราก็ต้องอยู่
ค่ะ ต้อง support
เราก็ต้องอยู่หน้างานอยู่ดีค่ะ
อืมอะอย่างเวลามาออกงานเนี่ยพี่ๆจะบอกว่าเติมเกลเติมเกลเนาะแม่เนาะร้านเกลเติมอะไรดีแม่ <laughs> เอ
พ่อพ่อแม่แม่แล้วเกลต้องเติมอะไรมาก่อนคะ
เกมเกลต้องเติมอะไรดีคะ
<laughs> ก็จะมีรางวัลบ้างอะไรบ้างเติมน้ำตาลบ้าง
เออ เติมน้ำตาล
<laughs> ของของหวาน
เขามีของ
request อะไรไหม
ของหวาน
มีของแบบว่าถ้าทำงานดีวันนี้ต้องได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยแม่
คะพี่ชมว่าแบบว่า เออจริงๆวันนี้เขาก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ request อะไรไว้นะไม่ได้ดิวอะไรไว้แต่ว่าลูกค้าเขาก็น่ารักไงเขาก็ดิวแบบออกรถใหม่
เอาเอ้
เออคันนั้นเลยใช่ไหม
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ยังขี่ไม่หยุดแล้วค่ะ
ยก็คือนี่เลย
เออ
<laughs> ไม่
ยัง
เออเล
ลงเลย
present ไม่หยุดเลยค่ะ
ิศ
เออออกรถใหม่ให้น้อง
ใช่แต่ปกติอย่างถ้าวันนี้ถ่าย ที วี ซี ถ่ายโฆษณาอะไรเงี้ยมันจะเป็นวันที่งานมันจะค่อนข้างจะโหลดที่สุดละสำหรับเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าก็จะประมาณครึ่ง
อ่า
ต้องส่องกระจก
วันใช่ไหมคะแล้วเขาต้องใช้สมาธิใช้แบบเหมือนเออต้องใช้
เอเนจี
energy เยอะอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะมีต่อรองว่าเออถ้าทำได้ทำเสร็จก็จะแบบ
มีของขวัญ
ก็จะมีรางวัลอะไรเงี้ยเขาก็จะดีลกันไว้กับ acting coach เขาอะไรเงี้ย
อ๋อ
โอ้โห
สุดสุด
เออ
acting coach
โดยเฉพาะ
สุด
โดน
ใช่เขาจะมี acting coach อีกคนนึง
สุด
เออแสดงว่า key man ในทีมเราก็คือสำคัญนะ
เออเอ็นดู
ก็จริงๆก็เยอะอะค่ะทำงานกับเขาเพราะว่าหนึ่งก็คือต้องสร้าง environment ที่เขารู้สึกว่าเขาไม่เข็ดขยาด
อ่าอ่าปลอดภัย
อ่า
เออรู้สึกปลอดภัยแล้วก็คืออยากมาทุกครั้งแล้วก็
ใช่
enjoy ที่จะมาอะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องเด็กหรอกขนาดเราอ่ะเรายังอยากเลือกทีมงานที่เราคุ้นเคยเลยถูกไหมคะของเขาก็ก็เหมือนกันแล้วก็แบบยิ่งเรื่องแบบบางทีการที่ผู้ใหญ่ต้องการอะไรจากเด็กต้องการให้เขาทำอะไรอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ค่ะ
มันก็ต้องเป็นคนที่คนสื่อสารกับเขาก็ต้องเป็นคนที่เข้าใจเขาอื
เคยอ่า
ม
บรรดาเพื่อนเกลียวสำคัญไหมครับ
ก็สำคัญสำ
บรรดา
<laughs> เพื่อนรักเกล
คัญ ก็ว่าถ้าแบบเวลามีงานอะไรเงี้ยก็จะต้องแบบเหมือนโทรแบบว่าเช็คคิวเพื่อนเกลกันว่าเออมีแบบ
มีใครว่างบ้างอ่ะ
มีใครว่างมา support กันบ้างอะไรเงี้ย
เออ แต่อย่างเออ
แต่เวลาเพื่อนเกลเจอกับเกลก็คือมีไวรัลตลอดเลยครับแม่
ใช่
คืออย่างล่าสุดก็เป็น
มอส
ลอยกระทงล่าสุด
โหนกะไอ
อ๋อโหนก
โหนกับไอ
ห้ามพี่ไอมีแฟนค่ะ
ายเออ
ได้ออกเลยเหรอครับน้องอยากออกเลยเหรอครับโหนกะไอ
คนกับไอคนกับไอ คนกับไอแล้วมีการแบบว่าเขาเรียกว่ามีมีมีเคสกันระหว่างพี่เกลกับพี่ยิว
ร้องเรียน <laughs>
แต่แปลกนะเขาก็ไม่เคยดูนะ
เอาเหรอ
เขาก็ไม่เคยดูนะแต่ว่าเออเขาก็แบบเออ
เออ
ก็ทำได้ เขาก็ทำได้
ก็ทำได้
แล้วแม่เช็คเทปไหมก่อนก่อน
เออ
ต้อง
ไอซ์ออก
ไม่เขาอาจจะได้ยินได้ยินอยู่ตอนที่เขาถ่ายกันเราก็นั่งอยู่แถวนั้นแหละเลยก็
ตอนที่ถ่ายอ๋อ
เออ
ก็ได้ยิน
แม่ก็แอบหูหึ่งไปไหม
<laughs> ก็แอบหูก็ตลกดีอะตลกดีอืม
เออ คุณต่อยผมผมต่อยใครเนี่ย
เออ เอ
เป็นเรื่องที่แม่รู้มาก่อนไหมคะ
เออ
ผมต่อยปลอม
ว่ามันเกิดขึ้น
คือมันเป็นเรื่องประจำใน
กับพี่ๆน้อง
ประจำ
บ้านอยู่แล้ว
อ๋อ
วัน
อ่ะเป็นเรื่องเออชิน
แสดงว่าแม่ชินแล้ว
เหมือนเขาเล่นกันแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะแหย่กันไปแหย่กันมาอะไรเงี้ยแล้วพอแหย่กันมากๆก็โกรธกันจริงอ่าพอ
อ่า
เออ
โกรธจริงก็มาฟ้อง
เออ
เออแม่
จริงๆก็เป็นทั้งสามคนแหละคำว่าพี่น้องอะเป็นทุกบ้านเหมือนเล่น
เออ อ่ะใช่
แล้วก็พอพอโกรธกันเสร็จใช่ไหมจะให้แม่ชี้ผิดชี้ถูกให้เราตัดสินให้เราแบบอะไรเงี้ย
ค่ะ เออ
อ๋อ
บางทีเรายังเอ็ดไม่เสร็จเลยไปเล่นกันต่อละ
ทำไง
เอ
<laughs>
ๆตาย
อ
อะไรเงี้ย
แล้ว
เรายังพิจารณาคดีอยู่
เออ เออเรายังแบบว่าเออยังไม่ยังอบรมไม่เสร็จเลยก็ไปเล่นกันต่อแล้วก็
เออ
หายละ
กิ๊ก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 อะไรเงี้ย
หายละ
แล้วก็รักกันดีเลย
แล้วก็แล้วก็
รักรักกันเสร็จแล้วสักพักก็เล่นแรงขึ้นแรงขึ้น
เล่นกัน
แล้วก็ตี
อ่ะก็กลับมา
ก็ตีกันใหม่
กันใหม่
ก็กลับมาอีก
เออ
ใช่ก็
เออ
เลิศ
เป็นลูปอย่างเงี้ย
<chuckles>
จนตอนหลังก็บอกว่าเออ
นะ
แบบถ้าจะทะเลาะกันก็แยกกันสิเธอก็ไม่ต้องเล่นด้วยกัน
เออ
เออก็
เออ
เธอก็แบบเธอก็ต่างคนต่างไปสิ
ไม่ ก็ไม่ทำ
เธอแบบคนนี้มาฟ้องเราก็จะบอกว่าเออเขาไม่น่ารักเขาแบบเขากวนเธอเธอก็เธอก็ไม่ต้องไปเล่นกับเขาสิ
ก็ไม่ต้องไปเล่น
เออ
ก็แบบเราก็ไปเล่นแล้วก็ทะเลาะกัน
เวลา เวลา
<laughs>
ส่วนใหญ่มันจะมา
ก็ไป
เออ
ฟ้องแม่หรือว่าป๊าป๊ามากกว่า
ฟ้องแม่
เอาแม
ฟ้องแม่
ฟ้
่
ก่อน
องแม่
แม่อยู่เยอะกว่า
พ่อจะไม่ค่อยรับเรื่องเท่าไหร่
<laughs>
<laughs>
ค่ะก็จะเป็น
เวลาพิจารณาคดีอย่างเงี้ยเวลาแม่สอนแม่สอนยังไงคุณแม่เพราะแบบลูกก็ยังเล็กหมดเลยเนาะแม่เนาะ
คือหลังๆเราก็จะรู้แล้วอะว่ามันพอกัน
ค่ะ
เออ
ก็จะแบบใช่แล้วเราไม่บางทีแบบเหมือนเขาเล่นกันเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อะไรเงี้ย
อ่า
ก็ไม่รู้จะตัดสินยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีแค่ว่าจะมีแค่ว่าถ้าแบบถ้าเล่นแรงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมีการเจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ยกันจริงๆอย่างเงี้ยซึ่งส่วนมากถ้าไอ้คนที่มันทำอีกคนนึงเจ็บตัวมันก็จะรู้สึกผิด
อ่า อ่า
เออเขาก็จะแบบเหมือนคอตกมาแหละอะไรเงี้ยอาจจะมี
อ่า
มุบมิบมุบมิบแก้ตัวนิดหน่อยแต่ว่าส่วนมากเด็กก็จะไม่ปิดไม่ได้อะถ้าตัวเองทำผิดจริงอะไรอย่างเงี้
ก็จะ
อ่
แม่แฟนๆคิด
ยค่ะ
า
ถึงพี่สาวกับน้องพายุจะมีได้เห็นไหมผลงานอะไรที่เป็นพรีเซนตรงพรีเซนเตอร์ไหมเพราะเป็นเหมือนช่วงนี้น้องแบบไปหัดทางเรียนแบบเต็มที่เลยแม่ผลักดันในเรื่องเรียนเต็มที่เลย
ก็ จริงๆก็ถ้ามีที่คุณลูกค้าเอ็นดูน้องอ่ะก็ได
ยัง้มีติดต่อมาบ้างไหมครับพี่
ได้ ก็มีบ้างค่ะมีบ้างมีบ้างค่ะ
แต่ว่าแม่ก็จะพิจารณาจากการที่แม่ให้ชนกับการเรียนใช่ไหมครับ
ก็ เออจริงๆคือเขาเขาก็ยังได้แหละเออเขาก็ยังได้เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ busy เท่าน้องแต่ว่าจริงๆก็ถามว่าด้วยชั้นเรียนที่โตขึ้นอะไรเงี้ยค่ะมันก็เรื่องเรียนมันก็อาจจะซีเรียสกว่าเนาะเพราะว่าน้องยังแบบ เอ่อยังเป็น early year เป็นเป็นเหมือนอนุบาลอะไรเงี้ยค่ะเรื่องของวิชาการก็อาจจะยังไม่ได้แบบอะไรมาก
อืม
แล้ว
ก็อาจจะโดดได้มากกว่าพี่
เฮ้ยอ๋อแต่ใจเขาก็อยากมารับงานอะไรแบบนี้ไหมแม่หรือว่าเขาช่วงนี้แบบ
ตัวเขา
เออชมว่า
แบบหันไปกีฬงกีฬา
ถ้าถ้าแน่น คือถ้าชัดๆเลยคือพี่สายอาจจะไม่ค่อยกล้าแสดงออกไม่ใช่ไม่ไม่กล้าคือไม่ไม่ได้ชอบใช่อาจจะไม่ได้ชอบมากสักเท่าไหร่แต่ว่า
ที่อาย
ถ้ามีงานมีอะไรแล้วแม่ขอก็ก็ทำให้ก็ทำให้แต่อาจจะต้องแบบ อาจจะฝืนตัวตนเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ทำให้ก็มีต่อรองมีแบบมีเปย์บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่ยุกับเกียวนี่คือออกแบบกันมาเต็มๆเลย
ใช่
โอ้โห
ก็เกลก็เหมือนยุตอนเด็กๆอะนะที่แบบว่า energy แบบ
เยอะ
ชอบเต็มกล้าแสดงออก
อะอย่างดาราสาวพักนี้เขาก็เติมพี่พี่วงบัสเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ไปไหนแม่ออกงานที่ไหนต้องถามใช่ไหมว่าแบบเจอวงบัสหรือเปล่า
ข้าง
<laughs> ใช่ก็เหมือนบางทีแบบบางงานแม่ไปแล้วก็จะเจอน้องบางคนอาจจะไม่ได้ครบวงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
บางทีแม่ไม่ได้บอกนะเพราะบางทีแม่ก็ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าแม่จะไปเจอใครเพื่อนเกลเนี่ยแหละก็จะบอกเออเดี๋ยวแม่จะไปเจอคนนี้นะเดี๋ยว
เออ เลอ
หรอ
แม่จะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ประมาณนั้น
ได้ข่าวว่าท่องทั้งวัน
แฟนชาญ
แฟนชานนั้น
ไปเรื่อยไปเรื่อยบางทีก็แบบ
เออ
เปิดเพลงแกะท่าอะไรเงี้ย
เอาเลย
แกะ
แต่ท่าด้วย
เมนใครเพิ่มไหมคะแม่เขาเมนใครเพิ่มไหมคะ
อ๋อเปลี่ยนก็ก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะ
หรอ
เออ
แต่ที่หนึ่งในใจก็คือ
เออ
แม่คิดล่ะ
ก็จะมีก็มีพี่ไทยใช่ไหมคะแล้วก็มี
พี่ไทย
ก็เห็นหลังๆก็พูดถึงคอปเปอร์
เอาโอ้
พูดถึงคอปเปอร์
เออ
เออจะมีพูดถึงคอปเปอร์แล้วก็อะไรอีกอะ
ดีนะโอเค
คนที่แม่ไปเจอที่มิลานอ่า
ภูทัชชัย
อ่า
ภูทัชชัย
ตีตีนุ่มนุ่มตีเนาะแม่เป็นเทสนุ่มตี
อ่ะแม่มา
เน้นเน้นตีเน้นตี
เกลน้องเกลเมนใคร
ใกล้อันนี้ใกล้แบตหมดยังครับคุณแม่
ฮะ
อ๋อยังมีแบตอยู่
แม่กำลังจะร้องเพลงบัตร
เอ้ย
ร้องได้เปล่าเกลเกลร้องได้ไหม
เกลร้อง
ลองโชว์หน่อยลองโชว์หน่อย
เกลแฟนแฟนชานโชว์หน่อยสิ
เอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
<laughs>
เดี๋ยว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 ค่อยติดเดี๋ยวค่อยติด
เออ
อันนี้เขายังไม่เข้าลูกไม่ต้อง
พี่ชมแสดงว่าอันนี้เข้าได้ถูกต้องไหม
เออ
พลังเสียงแล้ว
เดี๋ยวขึ้นรถแล้วติดให้แม่เดี๋ยวขึ้นรถแล้วติดไม่ต้องถกกระโปรงแม่
จะถกกระโปรงแม่ตรงนี้ลูก
จะติด
เออ
จะดูแล
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องเปิดลูกไม่ต้องเปิด อ่าเปิดติดก่อนติดก่อน
ตรงนี้เกลมันเป็นตรงไหนอ่ะ
อยู่ๆแม่เจ็บเลยเหรอลูก
ว่าที่คุณหมอแกะได้ไหมคะให้คุณแม่แกะให้ไหม
พยาบาลสาวพยาบาลสาว
อันนี้ก็ให้พี่เกดเอ้ยให้พี่ชมมา insert เลยเนาะ
เออให้พยาบาลทำทำแผลแป๊บนึง
เดี๋ยวให้พยาบาลทำแผลแป๊บ
อ่าเก่งมาก เออ
อาจจะต้องปิดยี่ห้อนะ
สปอนเข้าได้เลยนะคะทุกคน
ยังได้อยู่อันนี้ยังได้
ตอนนี้พยาบาลสาวกำลังทำงานนะคะกำลังปฏิบัติหน้าที่นะคะ
โอ้ลูก
โอเค
เออเก่งมาก
เป่าด้วยเป่าด้วยต้อง
เป่าเป่าเป่า
เป่า
เป่าไม่เป่าเลย
แม่ไม่เป่า
อ่ะ
โอเค
insert ให้
อ่ะเอียง
ใส่แม่
ระวังลง
เต็มที่แล้ว
เออ
insert เนาะ
ไม่เป็นไร
อ่ะทุกคน insert กับแม่ดีกว่ามา
เขาจะขึ้นเขาจะขึ้น
อ่ะขึ้นเออ
แล้วเดี๋ยวเอาไมค์เอาไมค์ลงให้หน่อยเอาไมค์ลงเอาไมค์ลง เดี๋ยวพี่เออ
วัดกิมจินมุกชัยยานนท์นัทกิจภูทัชชัย
เดชาวัฒน์
อาชิ
ลากร
จัง
อี
พิม
วัตถุ บี ยู
ยู เอส บัต
อินเทอร์เวล
มีท่าเต้น
บี ยู เอส
บัตอินเทอร์เวล
มีท่าเต้นด้วยนี่
มีท่าเต้นไหมอ่ะ
เกลบัสมีกี่คนคะมีกี่คนคะลูก
โอ้ยแล้วเมนใครเมนใครชอบใคร
ชอบใคร
โอ้เน็กกับพี่ไทย
พี่คอปพี่คอป
พี่คอปเปอร์อ่ะพี่คอปเปอร์
เฮ้ย
เน็กกับพี่ไทย
พี่ภูอ่ะพี่ภูล่ะ
แล้วพี่ภูไปไหน
ได้ป่ะ
ว่าไหม
เออ
ไปเออไปเอา insert แม่
insert แม่ insert แม่ทุกคน
โอ้โห
อย่างไรก็ดีได้น้องได้ร้องเพลง
มาแล้วร้องเพลงเลยค่ะของฝั่งนี้นะคะ โอเคหนึ่งสองสาม
คนนี้แหละกันซีนอารยา คนนี้แหละ คนนี้แหละ
แม่ถ่ายรูป
เท่มากเลยเจ้านาย
เอาพี่โจมีกี่ขา
บอสเกลบอสเกล
บอสเกล bye bye ให้กล้องหน่อย bye bye ให้กล้องหน่อยเร็ว bye bye กล้องหน่อย
พี่ชมตรงนี้ค่ะ
ห้องชาเหรอห้องวันจันทร์
ขับไปไม่ขับไปแฟนชานไป
กล้องไหนนะกล้องไหนเรียกเลยนะเรียกแม่เลยนะ
ฝั่งนี้เสร็จก่อนก็ได้ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ